มนุษย์เราเกิดมาเพื่ออะไรและอยู่ไปเพื่ออะไรนะเกิดมาเพื่ออะไรไม่รู้อุณผมถ้าโยมถามว่าฝนตกเพื่ออะไรให้ตัวเปียกเล่นนะหรือให้ต้นไม้มันโตนะนั่นคือมันธรรมชาตินะต้องถามว่าคำถามที่สองเนี่ยใช้ได้อยู่คืออยู่ไปเพื่ออะไรอยู่เพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ ดับทุกให้ได้เป้าหมายของการเกิดมาที่จะต้องทำคือแก้ปัญหาความตายให้ได้เพราะทุกคนกำลังเดินไปสู่ความตายทำยังไงจะไม่ตายทำยังไงจะให้ชีวิตเจริญโยมอยากได้ความเจริญความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิตผู้เจ้าบอกให้ทำสี่อย่างหนึ่งเป็นผู้บริบูรณ์ในศินลคารวะก็ศินห้เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน การไม่เหินนางจากฌานไปดูในอีกระสูตรหนึ่งก็คือนั่งรู้ลมหายใจแค่ชั่วลัดนิ้วมือขอน้อยๆแค่เวลาลัดนิ้วมือเห็นไหมเจ้าขอนิดเดียวแต่ยิ่งทํามากยิ่งดีนั่นคือไม่เหินนางจากฌาน 3. ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา 4. ให้สุญญาคลาวัตงอกงามก็คืออยู่เรือนว่างวิเวกหลีกเล่นบ้าง 4. อย่างนี้ถ้าเราทําติดต่อสม่ําเสมอไม่ขาดตกบกพร่อง ผู้เจ้าบอกเธอปราถนาอะไรจะได้สิ่งนั้นหมดยมลองไปทําดูเพราะผู้เจ้าเนี่ยเป็นผู้เก่งในเรื่องกรรมรู้ว่าทํากรรมอะไรแล้วจะได้ผลอะไรนะอีกนัยยะหนึ่งใครต้องการให้กรรมดีส่งผลในปัจจุบันนี้ทันทีผู้เจ้าบอกให้ทําสมาธิ8ระดับตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติฌานถึงเนวสัญญานาสัญญาจตนะอันใดอันหนึ่งก็ได้ ปฐมฌานเป็นยังไงเอาขั้นต้นก่อนเลยโยมทําสมาธินั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนะให้โยมละอกุศลสามอย่างคือการพยาบาทเบียดเบียนนะหรือละนิวรธานั้นถ้าโยมละนิวรธาหรืออกุศลที่ตกสามอย่างได้การพยาบาทเบียดเบียนพระุทธเจ้าก็เรียกว่าเธอได้ปฐมฌานแล้วความสงบในระดับที่หนึ่ง และเป็นไปพร้อมพือน,นิพานได้แล้วและกรรมคือการกระทําครั้งนี้จะส่งผลให้ในปัจจุบันก่อนกรรมอื่นเนี่ยถอยไปก่อนรอก่อนนี่เป็นกรรมหนักฝ่ายดีนะปกติเราทราบแต่กรรมหนักฝ่ายไม่ดีฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอา,หารหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห้อเลือดทําสงให้แตกแยกอันนี้จะส่งผลในปัจจุบันนี้เหมือนกันและปิดกั้นมรรคผลน,นิพพาน แต่สมาธิแปดระดับคือกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันอีกเช่นกันนะนันเนราเหตุปัจจัย <c oughs> ผู้เจ้าจึงบอกว่าคนเราเกิดมาต้องรู้อะไรนะเพราะนั้นเกิดมาแล้วไม่รู้แล่ละเราจะทำอะไรอ่ะโยมอยากจะรู้อะไรตีก๊อปเก่งพาตัดเป็นสร้างจรวดหรือทำอะไรไม่ต้องนะ ุทูเจ้าบอกว่าเรื่องที่ต้องรู้อันดับหนึ่งของการเกิดมาในโลกคืออริยสัจสี่นะเร่งด่วนยิ่งกว่าการดับไฟที่ไหม้ผมบนศรีรษะของคนถ้าไฟไหม้ลุกโพรงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศรีรษะของเราถามสาวกว่าเธอทำอะไรก่อนภิกษุตอบว่าดับไฟก่อนทุกองเลยุทูเจ้าบอกจย่พึงมารู้อริยสัจสีก่อนเห็นไนหะ เร่งด่วนไหมด่วนจีเลยขนาดโยมด่วนแล้วนะอันนี้ด่วนกว่านะอืมด่วนกว่าทีนนี้มนุษย์เกิดมาเนี่ย <c oughs> ถามมาเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยโยมถามตรงนี้ไม่ได้หรอกหรือเกิดมาทําไมเพราะเมื่อเหตุปัใจจัยในการเกิดยังมีอยู่ <c oughs> การเกิดมีแน่นอนและเหตุปัจจัยที่ทําให้การเกิดมีนั้นคืออะไรคือตัณหา ตราบใดที่ตัณหายังไม่ถูกดับการเกิดจะมีต่อไปแน่นอนถึงโยมไม่อยากเกิดมันก็จะเกิดโยมอยากเกิดมันก็ได้เกิดแน่ไม่อยากเกิดก็ได้เกิดเพราะตัณหายังมีแต่ถ้าดับตัณหาได้นะอยากเกิดมันก็ไม่เกิดเพราะเชื้อของการเกิดมันหมดไปนะนั้นต้องดับตัณหาหรือดับสายปฏิจจสุบาทนะสายใดสายหนึ่งให้ได้ตัณหาก็เป็นหนึ่งในสายปฏิจจสุบาทเหมือนกัน ยมจะดับเวทนาดับผัสสะดับอุปาทานดับภพบชาติชรลาได้นะการเกิดจะไม่มี